ฮะ พวกเราสีโพธิ์ดำสวัสดีนี่งานจิวเวลรี่หรืองานจัดรางวัล มีแต่เพชรเม็ดงามทั้งนั้นเหมาะกับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ด
พี่เวียเบลล่าก็มาใหม่ดาวิกายาย่าหน้ากอดพี่นกสินใจสดใสตลอด
อ่ะ
โอ้โหหมายก็มากันเยอะจริงๆ
อ่ะ
รู้ไว้สักใครใหญ่ รู้ไว้สักแถวนี้ใครใหญ่ รู้ไว้สักใครใหญ่
ฮะ
รู้ไว้สักใครใหญ่จับใหญ่รู้ไว้สักใครใหญ่ รู้ไว้สักแถวนี้ใครใหญ่ รู้ไว้สักใครใหญ่
ฮะ
รู้ไว้สักใครใหญ่จับใหญ่
วันนี้มีรางวัลใหญ่ๆ พี่กันก็ได้เข้าชิงสองรางวัลแต่รางวัลนักร้องคนดังศิลปินคนใหม่ต้องยกให้ผม
วันนี้ต้องร่วมกันลุ้นว่าคุณหรือคุณหรือคุณหรือผม
อ่ะ
คันไม่ได้ไม่ต้องเป็นลมเพราะทุกทุกคนคือเพชรเม็ดงาม
สี่โพธิ์ดำพวกเราคือสี่โพธิ์ดำสี่โพธิ์ดำเรามาแล้วสี่โพธิ์ดำสี่โพธิ์ดำพวกเราคือสี่โพธิ์ดำสี่โพธิ์ดำยังไงก็สี่โพธิ์ดำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ พวกเราคือสี่โพธิ์ดำนะครับผม
โพดำ
หลายคนยังไม่รู้ว่าสี่โพธิ์ดำคืออะไรนะครับผม
ใช
ค่ะ
่
ตั้มครับอธิบายครับสี่โพธิ์ดำคืออะไร
สี่โพธิ์ดำนะครับผมถ้ามองด้วยรูปลักษณ์แล้วก็คือสี่คนดำเขามารวมตัวกัน
แฮ่
นะครับผมเป็นสี่แชมป์ที่เป็นสี่แชมป์ที่มาจากรายการเดอะสตาร์
ครับผม แนะนำ
ค่ะ
ครับผม
ตัวทีละคนก่อน
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ โดมจารุวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมกันนภัทรนะครับ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ แก้มวิชญานีค่ะ
สวัสดีครับผมตั้มวราวุธครับ เออนี่พวกเรามารวมตัวกันทำรายการ
ใช่ครับผม
ครับผม
รายการของเราก็จะเป็นแบบวาไรตี้ซิงโชว์
ครับ
ค่ะ
มีร้องเพลงมีเล่นละคร
ใช่
ซึ่งแขกรับเชิญที่ไปรายการเราก็เยอะแยะนะ
เยอะ
ใช่ครับ
ใช่
แยะเลย
อาทิเช่นพี่นกสินใจก็เคยไป
พี่
นี่
มาแล้ว
นกสินใจ
เคยไปมาแล้วนะครับสนุกไหมฮะ
ครับผม
สนุกมากนะครับ
สนุกมาก
ใครนะฮะคิดไม่ออกว่าพี่นกสินใจเต้นแว้นฟอหล่อเฟี้ยวเป็นยังไง
อ่า
ต้องลองไปดูฮะ
เข้าไปดูได้เห็น
อ่
พี่นกเต้นท่า
เลย
า
เนี้ยคิดดูเนี่ย
โอ้โห
เออ
แล้ว
ครับ
ในรายการของเรา
เต้นเต็มด้วยสุดยอด
ก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับสี่โพธิ์ดำซุปเปอร์โชว์นะฮะ
ครับ
ใช่
ครับ
ทุกวันอาทิตย์นะครับสองทุ่มตรงทางช่องวัน
ค่ะ
สามสิบเอ็ด นะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้พวกเรารู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ทางคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ ให้โอกาสพวกเราให้เกียรติพวกเรานะคะ มาร้องเปิดงานนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆจริง
ครับ
ๆ ค่ะ ก็ สิบสาม ปีแล้วเนาะ
ใช
ใช่
่
มันต้องยิ่งใหญ่หน่อย
ใช
ถูกต้องครับ
อืม
ถ้าให้เรามาเปิดเนี่ยเราเป็นมาในนามสี่โพธิ์ดำซุปเปอร์
่
อ่า
โชว์ ครับ โชว์ของเรามันก็ต้องเป็นความแบบซุปเปอร์โชว์ใหญ่อลังการหน่อย
ถูกต้องนี่แต่ว่านี่มีหลาย
ครับผม
ๆ ท่านนักแสดงหลาย ๆ ท่านเริ่มมานั่งแล้ว
เริ่มมานั่งแล้ว
อ่
ใช
นะครับ
า
่
เพลงต่อไปครับ
สนุกไปกับเราได้
เก้าอี้เก้าอี้
เพลงนี้
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดว่าสนุกถ้าเกิดว่ามันปรบมือตามได้
ครับ
เต้นตามได้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วมาสนุกกันเลย